แล้ววันนี้เนี่ยเชิญสองท่านมาค่ะ เป็นชาวจังหวัดจันทบุรีเพื่อมาขอความรู้เกี่ยวกับผลไม้อย่างน้อยๆเนี่ยสองประเภทก็คือ
ครับ
มังคุดกับทุเรียนนะคะ
กับทุเรียน
จะต้องขอต้อนรับพี่บุญเรือนแข่งขันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ ขอต้อนรับคุณสิทธิพงษ์มีสุขค่ะ เป็นเกษตรกรดี
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีสวัสดีครับ
เด่นปี 2539 ด้วยนะคะสำหรับคุณบุญเรือนเนี่ยถือว่าเป็นประธานกลุ่มปรับปรุงคุณภาพมังคุดตรอกนองอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีด้วยใช่ไหมคะพี่บุญเรือน
ครับ
คงต้องถามนิดนึงค่ะว่าอย่างมังคุดที่เราเห็นอยู่แบบนี้เมื่อกี้
ครับ
น้องออฟลองแกะดูเนี่ยเห็นบอกว่าต้องมีวิธีแกะด้วย
ค่อนข้าง
ถ้าเกิดว่าแกะไม่ถูกเนี่ยอาจจะรับประทานไม่อร่อย
ค่ะ
ใช่ครับอาจจะเละได้
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
สาธิต
นะครับ
ค่ะ
ดูหน่อยไหมครับ
สาธิตให้ดูนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
วิธีการแกะนะครับของพี่
อันนี้เราก็ บีบที่ผลนะเบาๆนะคะ แล้ว
อ๋อ
ต้องเบาๆเลยเหรอคะ
ก็หมุนรอบๆค่ะแล้วก็หมุนรอบๆลูก
อ๋อ
อ
แล้วเขาก็จะออกื
อ๋อ
ม
ครึ่งลูกพอดี
เหรอครับ
ก็เปิดออกมาอย่างนี้
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋
มาเป็นอย่างนี้เลย
แล้ว ทีนี้
อ
สวยงาม
มีวิธีดูไหมครับว่ามังคุดที่ดีที่อร่อยสำหรับที่นี่เขาดูกันยังไงครับแบบไหน
อ๋อ คือมีสองประเภทนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างสมมติว่าอย่างเงี้ยคือเขาเรียกลายไทยนะคะ
อ๋อเป็นลายไทย
ลายไทยยังไงคะยัง
ค่ะลายไทย
<laughs> ตรงไหนครับ
ไงคะ
อันนี้คือผิวเขาจะลายแบบลายทั้งลูก
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อค่ะ
เวลาสัมผัสเนี่ยจะขยามือ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ไม่นิ่มส่วนผิวมันอันนี้คือจะนิ่ม
ครับ
ผิวมัน
มือ
อืม
จะนิ่มมือแล้วก็
เรียกกันสดๆ
ค่ะ
แบบเวลาเราสัมผัสเนี่ย เราจะ
เรียบเนียน
เรียบเนียน
มัน
ค่ะ
ไม่ขยาค่ะ
ครับ ครับ
อืมก็มีสองอย่าง
นะครับ
ค่ะ
แล้วเกี่ยวไหมครับไอ้ตรง
แต่ละอย่างเลือกยังไงคะ
ขั้วนี่เกี่ยวไหมฮะว่าจะสดไม่สดยังไง
อ๋อคืออันเนี้ยถือว่าสดแต่ว่ามังคุดที่เราทานส่วนใหญ่จะเป็นพื้นสีค่อนข้างแดงดำ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เราทาน
อืม
ถ้าสีพื้นยังเขียวอยู่ก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
อ๋อ
ครับและจำนวนเม็ดที่อยู่ข้างด้านล่างนี่มันจะตรงกันไหมครับกับ
ค่ะ
ตรงค่ะ
ที่มีอยู่ในผลไหมครับ
ตรงค่ะ
ตรงกันเลย
อ๋อ
ค่ะส่วนใหญ่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เหมือนเป็นการตอกบาร์โค้ดไว้เลยนะ
อืม
ว่ามีกี่เม็ด
<laughs> ว่าจะ อ๋อเหรอครับ
คือเขาจะบอกเลยว่า
เป็นความรู้ใหม่อะเนี่ย
ในเนี้ยคือเขามีกี่เม็ดมีกี่กลีบค่ะ
อ๋อ ดูกันที่ตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะที่ก้นเขาอะค่ะ
ฮะ อ๋อครับ
อืมแล้วลายไทยกับมังคุดที่มีเนื้อมันรสชาตินี่ต่างกันยังไงคะ
คือรสชาติเนี่ยรู้สึกจะไม่แตกต่างนะคะ
อ๋อเหมือนกันเหรอ
ครับ
ค่ะแต่นี่ว่าเวลาเรา
คะค่ะ
ผลิตขึ้นมาเนี่ยเราส่งนอก
ครับ
ค่ะ
เราก็ทำผิวสวยคือแลดูน่าซื้อ
ครับ
อ
อืม
แต่ถ้าสมืมุติว่าเราบริโภคเนี่ย
ม ค่ะ
เราทาลายไทยก็ได้คือถูก
ครับ
อ๋อ
กว่า แล้วก็เนื้อในเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ผมติดใจนิดนึงตรงที่บอกว่าผิวสวยเนี่ยจริงๆเราต้องเอาไปขัดไปแวกอะไรยังไงไหมหรือมีการดูแลเป็นพิเศษยังไงให้มันสวย
เปล่าเลยค่ะ เปล่าเลยค่ะ คือตรงเนี้ยคือเราใช้ส่วนใหญ่คือที่กลุ่มนะคะที่
ครับ
ครับ
กลุ่มจะใช้ สารสะเดา
อ๋อ สารธรรมชาติ
พ่น
ค่ะ
ค่ะสารธรรมชาติพ่น
นะครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็คือรู้สึกว่า คือสะเดาตัวเนี้ยคือทำให้แมลงเกี่ยวกับเพลี้ยไฟเนี่ย
ครับ
ครับ
ไม่ลอกคราบ
ค่ะ
ไม่ใช่ยาฆ่าแต่ว่า
โอ้
คือถ้าแมลงตัวเนี้ยลอกคราบไม่ได้เขาก็
อืม
จะตายแมลงตายไปเอง
เป็นตัวป้องกัน
ค่ะ
ค่ะ
เป็น
เปลือกก็
คือ
ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ
จะมันเงาธรรมชาติแบบนี้
ค่ะ คือผิวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะผิวเนียนสวย
ครับ
อืม
ใช่ค่ะคือมังคุดอันเนี้ยคือจะผิวจะเรียบไม่มีรอยบุบนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่อันเนี้ยคือจะมีรอยบุบที่แบบหล่น
อืม ค่ะ
ลงพื้นจากต้น
ค่ะ
อืม
เราก็เวลาเลือกเราก็ดูได้เลยโดยที่ไม่ต้องบีบนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามังคุดเนี่ยผิวอย่างเงี้ยถ้าเวลาผู้บริโภคเนี่ยไปบีบเนี่ยรอยมือที่เราบีบลงไปเนี่ยมันจะบุบแล้ว
ค่ะ
ใช่ฮะ
คนต่อมามันจะแข็ง
เพราะเวลาไปซื้อเนี่ยพ่อค้า
ค่ะ
ค่ะ
แม่ค้าจะบอกเลยอย่าบีบ
<laughs> เพราะว่าคือเราจะเห็นง่าย
ครับ
ค่ะ
มากเลยเนี่ยโดยจากที่รอยร้าวของเขา
ครับ
ไม่ต้องสัมผัสเราก็รู้ว่ามันทานไม่ได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับและการส่งออกเนี่ยครับการส่งออกไปต่างประเทศ
อันนี้ที่สังเกต
ครับ
โดยเฉพาะญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นถือว่าเป็นชอบผลไม้ไทยของเรามากชอบแบบคลั่งไคล้มาก
ผล ชาติของผลไม้ครับ ครับ
เราต้องเลือกไซส์ประมาณอย่างไรบ้างครับที่จะส่งออกได้ขนาดแล้ว
ขนาดไหนฮะ
อ๋อ
ก็รูปแบบ
ขนาด
ส่วนใหญ่ที่เอาไปส่ง
80 กรัม
อ
80 กรัม
ค่ะถึง 120 กรัม
ืม ค่ะ
ลูกประมาณไหนครับโชว์ให้เราดูนิดนึงขนาดนี้
อันนี้ 80
อันนี้ 120อันนี้
ได้เลยใช่ไหมครับ
อย่างนี้คือ
เกินไหมครับ
อันนี้ลอยค่ะอันนี้ส่งออกได้เลย
ส่งออกได้เลยหรือเปล่าคะ
จริงไหมครับที่บอกว่าถ้าคนกินจริงๆเขาจะไม่เลือกลูกใหญ่มากเขาจะเลือก
ค่ะ
ค่ะ
ลูกเล็กๆเพราะอะไรครับ
ใช่เลย เพราะว่าคือสมมุติว่าเราเปิดอย่างนี้นะคะ
ครับ
เช่นว่าลูกใหญ่เนี่ยเราทานอย่างเงี้ยมันเต็มปาก
อ่า อ๋อ
มันดูไม่เรียบร้อย
<laughs> มันไม่งามใช่ไหม
ไม่เรียบร้อยไม่งามค่ะ
อ่า
แบบว่าถ้าลูกเล็กๆเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยเวลาเราทานเนี่ยคือ
พอดีคำ
เราสามารถพอดีคำคือ
ครับ
ค่ะ
แลดูว่าไม่น่าเกลียดนะ
ครับ จากเรื่องของมังคุดมาที่เรื่องของทุเรียนกันบ้าง
อ๋อค่ะ ใช่ทุเรียนนี่น่าสนใจมากนะคะต้องถามคุณลุงสิทธิพงศ์ก่อนเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ว่าการเลือกก่อนละกันสำหรับผู้บริโภคอย่างเราเองเนี่ยค่ะจะเลือกทุเรียนแบบไหนให้อร่อยคะคุณลุง
ครับ ครับ
การเลือกทุเรียน โดยเฉพาะหมอนทอง
ค่ะ
ครับ
ครับ ที่ ทานแล้วจะ ถูกปากนะครับอร่อยแล้วจะได้ทุเรียนที่ การดูทุเรียนนะฮะถ้า
ค่ะ
เราจะดูทุเรียน ที่แก่จัด
ครับ
เราจะต้องดูทุเรียนที่ ทรงค่อนข้างจะ
ประมาณไหนครับยกออกมาให้เราดูซะหน่อย
อันนี้อยู่
ถือว่าประมาณลูกนี้
อืม
อย่างนั้นเป็นทุเรียนที่ไม่สวยครับ
เป็นยังไงครับ
ดู
ลูกนั้น
ไม่สวยเหรอครับ
ยังไงคะไม่สวยนี่ดูยังไงคะ
เอาลูกนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ลูกนี้ก่อน
ลูกนี้แล้วกันครับ ส่วนมากแล้วทุเรียนเนี่ย
เดี๋ยวยกให้เราดูนิดนึง
ที่จะเป็นทรงที่มาขายในบ้านเราส่วนใหญ่แล้วจะ
ค่ะ
ครับ
เป็นทุเรียนที่ ตกไซส์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ตกไซส์
ตกไซส์
แต่ก็มีคุณภาพคือแก่
อ๋อ ค่ะ
อือฮึ
ทุเรียนที่ได้ไซส์ได้ขนาดได้น้ำหนักตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วจะส่งออกต่างประเทศครับ
เอาไปไหนครับ อ๋อ
แต่เราจะทานกันปัจจุบันนี้เป็นทุเรียนที่
ตกไซส์
ตกไซส์มา
ครับ
อืม
ครับ
แต่รสชาติดี
อ่าฮะ
ค่ะแล้วแก่อ่อนนี่สังเกตยังไงคะคุณลุง
เป็นทุเรียนที่แก่ครับ ครับ ทุเรียนที่แก่อ่อน ทุเรียนแก่
ครับเวลาเลือกจะทาน
นะครับเราจะต้องดูที่ ร่องพูนะครับเขาจะขึ้นร่องพู
ล่องภู ตรง
ค่ะ
นะครับ
ไหนครับยกแล้วชี้ให้ดูนี่ชัดๆครับว่าล่องภูคือ
ร่องพูนี่ครับนะฮะ
เป็นพวกลายน้ำตาลจะขึ้นตาม
อ๋อ
นี่ครับอันนี้ชัดเจนกว่านะครับนะร่องพูจากกลางและเด่นชัดขึ้นนะครับ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วหนามเขาจะยุบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หนามจากกลาง
ฮะ
ครับหนามจากกลางแล้วปลายหนามแห้ง
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
สีผิวค่อนข้างจะ อมแดง
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
มีอันที่คุณลุงเปิดมาให้เราดูแล้ว
ครับมีครับ
ก็เป็นอันที่คุณรันบุญถือค่ะ
ฮะเป็นอันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
เป็นพันหมอนทอง
เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ
หมอนทองค่ะ
ครับหมอนทอง
ขออนุญาตแงะให้ดูเลยแล้วกันครับ
โอ้โห
ครับ
เนื้อตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้ากำลังกินชาวสวนเขาบอกแนะนำเนื้อประมาณนี้เลย
กำลังเลยครับกำลัง
ก็คือกดแล้วไม่ยุบมากกำลังแบบ
ครับนิ่มมือนิดๆครับ
สัมผัสได้คุณตาลองดูหน่อยไหม
ครับครับ
อืม
ลองดูครับลองดูครับ
อ๋อ เนื้อจะเต่งๆนะคะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดู
เปล่าแต่ถ้าให้ดีอ่ะ ถ้าจิ้มคนละนิ้วละนิ้วก็หลายครั้ง
ก็เละได้
ก็หลายรูเลยทีเดียว
ครับ
ก็เละได้
ก็อันนี้เป็นหมอนทองที่อร่อยหมอนทอง
กำลังทานครับเป็นหมอนทองครับ
คุณลุงผมเป็นคนชอบทานทุเรียนแต่ผมยัง
พันธุ์ขึ้นชื่อเลยนะคะ
ครับ
แยกไม่ออกเลยว่าอันไหนคือหมอนอันไหนชะนีอันไหนคือก้านเขาดูยังไงครับ
ถ้า เป็นก้านยาวนะครับ
ก้านยาว
ลักษณะรูปทรงของเขาจะเป็นลักษณะที่คมยาวนะครับ
กลม ยาว
ถ้าเป็นก้านยาวที่สวยจะออกลักษณะทรงลิ้นจี่
อ๋อ
นะฮะกลมและตะแคงนิดๆตูด
คือตูดแหลมแหลมอ๋อตูดแหลมแหลม
อ๋อเหรอ
แหลมหน่อยนะฮะแล้วก้านเขาก็จะยาวผิด
ตูดตะแคงหน่อย
เหรอครับ
ปกตินะครับ
ค่ะ
ส่วน
ชะนี
ชะนี รูปทรงเขาจะ กลมเหมือนกันแต่หนามกลาง
ครับ
ลูกออกยาว
อืม
ทรงยาวนิดหน่อยนะฮะตาม
ครับ
แล้วก็ขั้วก็เป็นในลักษณะคล้ายๆหมอนทองครับแต่เนื้อเขาค่อนข้างจะออกสี
ครับ อืม
เหลืองออกจำปานะครับ
อ๋อเนื้อเปลือกอะเหรอฮะ
เนื้อสีเนื้อใน
เนื้อใน
ค่ะ
ครับครับ
อ๋อ
แต่ส่วนหมอนทองนะครับรูปทรงที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ครับแต่เนื้อเขาค่อนข้างจะเป็นสีเหลืองอ่อน
ครับ อืม
ครับแต่หวาน
ครับ
จัดครับหวานหอม
เสียดายนะวันนี้ไม่มีมาให้เห็นชัดๆว่า3,000เป็นยังไงบ้างแต่ส่วนใหญ่ที่ปลูกกันที่นี่ครับเป็นพันธุ์ไหนครับ
ส่วนใหญ่จริงๆแล้วเวลานี้จะเป็น หมอนทอง
หมอนทอง
ครับ
อืม
แล้วลองมาก็เป็นพันธุ์กระดุม